การประกันตัวจริงๆมาตรการเขาบอกว่าการจะขังเด็กหรืออะไรเนี่ยให้เป็นมาตรการสุดท้ายที่สุดเลยที่ที่มันจะเกิดขึ้นกับเด็กคนนั้นถ้าถ้าโหเด็กคนนั้นคือแบบว่ามีเหตุว่าจะไปกระทำความผิดซ้ำหรือว่าจะไปก่อความไม่ปลอดภัยให้กับตัวเองเนาะหรือก็ก่อความไม่ปลอดภัยให้กับคนอื่นนะถึงจะแบบเป็นมาตรการที่จะต้องขังเขาแต่หลักคือขังเนี่ยเป็นเรื่องสุดท้ายสุดเลยที่เขาจะต้องต้องถูกถูกดำเนินการอะไรแบบเนี้ยแต่การประกันตัวในคดีเด็กเนี่ยตอนที่เราไปเออเราก็นึกว่าเออศาลก็จะเห็นว่าเออหลักการประกันตัวมันควรให้พิจารณาดูอายุเนาะสภาพสังคมอะไรเงี้ยแต่เราก็พบว่าเด็กก็ถูกเรียกหลักประกันที่ที่แม้จะไม่เท่ากับผู้ใหญ่อะแต่มันก็มากกับ
ค่ะ ค่ะ คดีการเมือง ค่ะ อืม
เด็กกับครอบครัวที่ต้องแบบวิ่งหาเงินประกันกันซึ่งตอนนั้นถ้าไม่มีกองทุนราษฎรประสงค์อ่ะก็คิดว่าเด็กหลายๆคนอ่ะก็ต้องถูกคุมขังในระหว่างที่ยังต้องถูกคดีอยู่อ่ะ
ค่ะ
อืมใช่แล้วก็เป็นช่วงที่ยากลำบากมากเพราะว่าอ่ามันอะไรมันต้องหาหาเงินในการที่จะมาประกันตัวเด็กแต่ละวันน่ะยิ่งช่วงคดีทะลุแก๊สอ่ะช่วงสิงหากันยามีชุมนุมกันทุกคืนแล้วก็มีเด็กต้องเข้าคุกเอ่อมีเด็กที่ต้องถูกจับทุกวันอะไรแบบนี้แล้วก็แบบว่าบางคนเราก็ตามหาพ่อแม่มาประกันตัวก็ไม่ได้ก็ต้องเป็นพ่อแม่มาอีกต้องประกันตัว
โควิด ค่ะ อ่ะคนอื่นประกันไม่ได้
ต้องเอาเด็กไปขังไว้ก่อนเออ
พอไม่ใช่ญาตินี่ไม่ให้
จน พอไม่ใช่ญาติก็ไม่ให้อะไรแบบเนี้ยอืมเงินก็ต้องหาผู้ปกครองก็ต้องหาอะไรแล้วก็หายากอีกเพราะว่าบางทีตำรวจอะไรนะไปจับเขาแบบว่าไปถีบมอเตอร์ไซค์บ้างเออไปยึดของอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือก็ไม่ให้เขาติดต่อญาติติดต่อทนายใครจะไปจำเบอร์พ่อแม่ได้ใช่ป่ะเขาก็ไม่รู้จะติดต่อพ่อแม่ไงแบบนั้นก็ต้องไปอยู่บ้านเมตตาก่อนกันคนละคืนสองคืนอ่ะอืมใช่
ค่ะ อ่ะมีความยาก อันนี้ก็คือเป็นความยาก
โดยไม่จำเป็นเลยใช่
ของคดีการเมืองโดยเฉพาะในยุคโควิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็ยิ่งช่วงทะลุแก๊สส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเด็กที่มีข้อจำกัดในเรื่องเศรษฐกิจ
ค่ะ
ของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พ่อแม่ก็จะยากลำบากไม่ไม่มีเงินประกันแน่นอนอ่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา